สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภกุล ศรีวิชา ชื่อเล่นชื่อน้ำลี้ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 อยู่โรงเรียนบ้านป่าจี้ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนครับ บ่าเดี่ยวนี้เฮาก็ได้มาอยู่ตี้หน้าโฮงเฮียนบ้านป่าจี้ครับ
น้ำลี้ น้ำลี้ ถอยมาอะหยังปะล้ำปะเหลือหน้าโฮงเฮียนนี่
ก็ลุง ชลบ นะก่า เปิ้นมาเกิดรถกู้เจ๊ากู้แลง จูงละอ่อนข้ามถนน ผ่อก่า เปิ้นมีแผวไฟกระพริบ ป้ายเตือน ธงแดง แล้วก็กรวยเต็มถนนเลยนะ
ฮะ ว่าใดก่อ
กรวย
โห ปอสะดุ้งหมด อู้ก็บ่ชัด
เวลาผู้ปกครองมาส่งละอ่อน ก็จะจอดรถไว้ฝั่งปู๊น จะได้มีความปลอดภัยและเป็นระเบียบ
โค ยังมาดีแต๊ว่า
รถตู้โฮงเฮียนเฮาก็มีนะ สำหรับละอ่อนตี้อยู่บ้านไก๋
รถตู้สีใค่เปื้อนไปหน่อยแต๊
ก็อั้นนะก่า หน้าฝนลอ กล้องหน้ากล้องหลัง ถังดับเพลิง ตี้ตุ๊บกระจกก็มีพร้อม
ป๊าด ปลอดภัยแต๊ๆ
นะก่า ปลอดภัยจะอี้นะ โฮงเฮียนเฮาถึงได้ไปงานสัมมนาระดับชาติ ไปนำเสนอเรื่องนี้นะก่า เด็กสัญจรปลอดภัยด้วยน้ำใจ ชลบ ตี้ไบเทคบางนา กรุงเทพฯ ปู๊นก่อน
โห แต๊ว่าระดับชาติปู๊นก่อน ขอสามช่า ขอสามช่าแล
จะไปดูเด้อ บ่ใจ้เต้าอี้นะ โฮงเฮียนเฮายังได้รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยจากกระทรวงแรงงาน 5 ปี๋ติดต่อกั๋นละ
แต๊หนี
ก็เพราะโฮงเฮียนเฮาได้ฮับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง แล้วก็คณะครูนะก่า ทำกั๋นมา 8-9 ปี๋ปู๊นละ
เอาแต๊เอาว่าเนาะโฮงเฮียนนี่
แน่นอนก่า โฮงเฮียนเฮามีความใส่ใจเรื่องความปลอดภัยทางถนน ผู้ปกครอง คณะครูบ่ต้องมาเป๋นห่วงเรื่องนี้เลย
อย่างคือยกนิ้วหื้อเลย
นิ้วอะหยังอะ
ก็นิ้วโป้งนะกะ บ่าเดี่ยวนี้โฮงเฮียนหยังก่อ
จะอู้หื้อแหมกำเน่อ ฟังดีๆ โฮงเฮียนบ้านป่าจี้ อำเภอลี้ จังหวัดละปูน เปิดกู้วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์
กั๋วคลิปบ่เถิง 3 นาทีกะ
<laughs> แม่นละ อั้นปอละ น้ำลี้ไปก่อนเน่อ สวัสดีครับ บุญรักษาครับ
ก็แล้วไปเอาของเปิ้นมาเล่นหยังน่ะ
กั๋วจบบ่เท่ บ๊ายบาย